ว่า ส้ม กะสิอิ่มแล้วล่ะสาวฝนก็ กินอีกจักคำเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวไก่หนองลีเนาะ มื้อนี้สาวฝนสิพากินแจ่วหมากม่วงเด้อพี่น้องเด้อ กินหมากม่วงเนาะ นี่แจ่ว หน้าตาแจ่วนะพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ สาวฝนก็ขอกราบสบายดี มาเด้อ กินหมากส้มหมากม่วงนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ปาดบ่เบิดดอก ยังกินบ่เบิด กกหมากม่วงก็นำเฮือนเองเนาะ ลงมือเลยได้พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บขนาด หมากม่วงกะบ่ส้มปานใดเนาะพี่น้อง พอดีกิน <laughs> ล้างมือแตก ดำนาแซง <laughs> มือกะสีดำแน่เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยนี้เพิ่นบ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าสาวฝนแม่น สาวฝนต่อยแล้วมันตกเนาะ มันก็เลยแตก มันแตกเป็นแบบนี้พี่น้อง เขาแม่น มาเด้อ มาเด้อ มากินส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินส้มนำสาวฝนเด้อพี่น้อง ลมแฮงพี่น้อง ลมก็บักซึกบักซัก <laughs> บ่าวไก่เพิ่นบ่อยู่เนาะ สาวฝนกะมาละอันลักเฮ็ดคลิปกินส้มบักม่วง คิดอยากนะ เบิ่งนะว่าถ่ายคลิปก่อนว่า สาวฝนฮะ เป็นคนที่มักกินส้มอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส้มหยังก็กินได้หมดนะ มันเป็นส้มนะ หมากนาวหมากหยังนะ ยามหมากม่วงที่สาวฝนแฮ่งกินเรื่อย มักกินอีก เบิ่งนะ เสียงก็สิดังแน่ ลมก็แฮง เด็กน้อยเขาเจ้าก็แล่นหลิ้นเนาะ ส้มก็ส้มนะพี่น้อง แต่มักกิน บรรยากาศหนาวๆ กินส้มบักม่วง มื้ออื่นนี่สาวฝนสิได้ไปแห่อุปคุตเนาะ อยู่ทางธาตุพนมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวฝนสิอัดคลิปให้เบิ่งเด้อว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดเนาะ กะสิเป็นครั้งแรกของสาวฝนเนาะพี่น้องที่สิได้ไปนะ แต่ว่ากะจักสิได้ไปหรือบ่ แต่ว่าความตั้งใจน่ะอยากไปเนาะ ถ้าฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ คันสาวฝนได้ไป สาวฝนสิอัดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศเนาะ ในการแห่อุปคุตอยู่ทางธาตุพนม จั่งใดก็สิไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากไป ยังบ่เคยไปเลย ครั้งแรกเลยพี่น้อง ตอนแลงสาวฝนกะสิไปเก็บดอกไม้ สิเก็บดอกไม้แล้วกะมัดธูปเทียนไปแต่เฮือนเองเนาะ สาวฝนอยากเฮ็ดไปกราบไปไหว้แบบว่าดอกไม้แบบสดๆ อยากเฮ็ดไปเองหั้นนะ จั่งบ่ได้ไปซื้อไปพุ้น อยู่พุ้นเพิ่นกะมีให้บูชาบูหยังคือกันเนาะพี่น้อง แต่อยู่ในวัด อยู่ในไอ้พระธาตุพนมนะ แต่ว่าดอกไม้มันกะมีงามแน่บ่งามแน่ มันอยากเหี่ยวนะพี่น้อง สาวฝนก็เลยคิดว่า ถ้าสาวฝนได้ไป สาวฝนมีความตั้งใจว่าสาวฝนสิเอาไปแต่บ้านแต่เฮือนของสาวฝนเอง อยากเอาไปแบบ เฮาอยากไปเอาไปเองอะนะ บ่อยากบูชา บ่อยากหยังนะพี่น้อง ไปแต่ละเทื่อกะสาวฝนก็บ่เคยอัดคลิป บ่เคยหยังให้เบิ่งดอก แต่ว่ากะไปบูชาเอาอยู่พุ้นนะ มื้ออื่นนี่สาวฝนตั้งใจสิเอาไปเองเนาะพี่น้อง เบิดหมากหนึ่ง หมากที่สอง เบิดไปแล้วหมากหนึ่ง อันนี้หมากที่สองเนาะพี่น้อง คือส้ม กะสิอิ่มแล้วล่ะ สาวฝนก็กินอีกจักคำเนาะ กินบ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่ม สาวฝนกะมาฮอดนี่ สาวฝนกะสิได้ขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคำเว้าอันใดหรือว่าวาจาอันใดมันบ่ถูกต้อง บ่เหมาะสมเนาะ สาวฝนก็ขอโทษขออภัยเนาะ ทั้งคำเว้าคำจาเนี่ยกะ ถ้าคิดว่าบ่ถูกใจ บ่แบบว่าคำเว้าคำจาฟังบ่ราบรื่น บ่เข้าหูอีหยังประมาณนี้นะเนาะพี่น้อง ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ หม่องนี้เนาะ คันว่าผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะ คิดว่าสาวฝนกินแซ่บจังซี่นะพี่น้อง กะฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี